ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะมีแล้วก็สุด ZELOZ ฮะไม่ผมมา เรียกว่าแจก skin Minecraft นะ เป็นแบบว่า มีคนคอมเมนต์มาว่าไอคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่า ไอที่ผมพูดไปว่าถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปไอที่ผมลงไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหรือ2สัปดาห์ที่แล้วหรือ3สัปดาห์ที่ผ่านมานะ ก็ มีคนมาคอมเมนต์ก็แบบว่านี่ ก็มีแบบว่าแจก skin Minecraft นี่นะแจก skin Minecraft และรายงานตัวครับพี่กรณ์ประมาณนี้นะ ก็แบบว่าผมจะทำคลิปอะไรล่ะอ๋อก็ทำคลิปแบบ แจก skin Minecraft เนี่ย เราว่า skin Minecraft นั่นเองนะ ก็เนี่ยเห็นไหมคลิปเนี่ยเมื่อลงเมื่อตั้งแต่วันที่9ธันวานะก็ผ่านประมาณ2 3 สัปดาห์4สัปดาห์ได้แล้วมั้งผมว่านะ ก็ skin ไป skin Minecraft นะ นี่จะมี ไอ้ name MC skin ไอ้ดิ name MC ก็คือเป็นแบบว่า skin เป็นของ แบบว่าพวกของ ID แท้อะไรประมาณนั้นก็คือว่าชื่อของ ID แท้สามารถเอาไป ใช้ได้หรือโหลดได้อย่างเช่น skin ผมก็คือ skin นี้ นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะ skin ผมคือ skin นี้ เนี่ย skin ผมคือ skin นี้นะเนี่ย skin เนี่ย ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงผมทำ skin เยอะแยะ แต่ดู ผมทำก็แบบว่ามันไม่ค่อยสวยอะไรผมเลยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนแบบว่าผมได้เริ่มเข้าที่ละเข้าที่เข้าทางละนี่คือเป็น skin แบบว่าสงกรานต์ชัดๆเลยเนี่ย นี่ก็เป็น skin แบบว่าสงกรานต์นะอันนี้สงกรานต์อันนี้มันมีปรับแก้เปลี่ยนอะไรพวกนี้เยอะแยะเลย ก็แบบว่า นี่คือ skin ผมนั่นเองนะถ้าสมมติว่า อยากเอาใช้ก็คือผมก็คือใช้อ่ะสามารถใช้ได้ไหม ผมว่าไม่ได้นะครับเพราะผมใช้ตัวนี้อยู่นะตัวหลัก นี่เป็น skin ผมนั่นเองนะถ้าเป็น skin คนอื่นใช่ไหมอันนี้ skin คนอื่นนะจะมีผู้หญิงผู้ชาย จะมีผู้หญิงกับผู้ชายนะแบบว่ามีโทนสีเทาโทนสีขาว แล้วก็โทนสีชมพูแล้วแบบว่ามีเป็นแบบว่ามี skin ที่แบบว่าใส่แบบ เสื้อหมีแล้วก็อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยอย่างเช่นนี้นะอันนี้คือ มันเป็นแบบว่า หัวเป็ด แล้วแบบว่าเสื้อเหมือนสักอย่างนี่คือเป็นน่าจะเป็นสตีฟร้องไห้เป็นวันคริสต์มาสแบบว่า ผมว่านะว่าน่าจะไม่ได้ของหลังน่าจะไม่ได้ อะไรนะอะไรสักอย่างอ่ะที่ผม วันคริสต์มาสนั่นเองนะอันนี้ก็ตามนั้นอ่ะนะ นี่ก็มีสีดำ ไอ้นี่อะไรมาเนี่ยอ๋ออันนี้ยมทูตอันนี้ยม นี่เป็นแบบว่า ยังไงอ่ะ อันนี้คือเป็นแบบว่าไอ้เว็บนี้นะเว็บนี้ก็จะเป็นแบบว่า name MC ก็คือเป็นที่แบบว่าเป็น แหล่งของ ID แท้นะก็คือว่าเป็นของชื่อของ ID แท้สามารถเอาชื่อเนี้ย เซต skin ใน ไหนนะในเซิร์ฟต่างๆได้นะ เซิร์ฟต่างๆอ่ะนั่นแหละได้ ก็คือสมมติว่าอันนี้สมมติผมยกตัวอย่างแล้วกันนะก็คือสมมติว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็ต้องหาชื่อที่แบบว่า เนี่ยเอาง่ายๆเลยว่ามันจะมีชื่อแบบไอตัวแปลกต่างจากคนอื่นก็คือไม่ใช่สีเขียวนะ แต่ว่าที่มันหนาๆที่มันหนาๆนะก็คือตัวนี้นะก็คือถ้ามันหนาคือลองคลิกเข้าไปดู นั่นเอง ถ้าสมมติว่าคลิกเข้าไปแล้วเป็นแบบนี้ แสดงว่าคนนี้อ่ะคือเป็นตัว แบบว่ายังไงอ่ะเป็นตัวหลักที่แบบว่ากระจาย skin นะก็นั่นเอง ถ้าเป็นแบบว่าของคนอื่นก็อันนี้ชื่อก็คล้ายๆกันเนี่ย ชื่อเนี่ยคล้ายๆกัน เดี๋ยวผมคลิกไปดูแล้วก็ได้อะ นี่ก็คล้ายๆกันนะนี่ก็คล้ายๆกัน แต่แบบว่า ชื่อทำไมชื่อบางคนทำไมมัน เล็กกับใหญ่ ตัวเล็กกับตัวใหญ่หรือตัวหนาอะไรประมาณนั้นก็คือแบบว่า คนที่แบบว่าตัวหนาก็คือแบบว่าคนที่แบบว่าใส่ skin แล้วแบบว่าเป็นตัวกระจายนั่นน่ะก็คือแบบว่าเป็นตัวหลัก หรือเป็น skin ที่เขาทำเองแล้วแบบว่าเอามาใส่เองอย่างเงี้ย ก็คือแล้วคนอื่นก็ใช้ต่อไปต่อมาก็เป็นแบบอย่างที่ผมคลิกไป หนึ่งอย่างนั่นเองนะก็ เนี่ย นี่ก็เหมือนกัน เนี่ยทุก skin ก็น่าจะทุก skin ละมั้ง มีบาง skin ที่แบบว่า นี่ ใช้ได้หมดเลยนะ แล้วอันนี้คือเว็บเป็นของ ID แท้นั่นเองอันเนี้ย หาชื่อสามารถโหลด skin หรือ save ถ้าสมมติว่ามี ID แท้นะสมมติถ้าเป็น เอาง่ายๆคือว่าถ้ามี ID แท้นะก็สามารถนี่กดสมมติว่ากดคลิกเข้าไปในนี้แล้วก็สามารถโหลดได้เนี่ย สามารถดาวน์โหลดได้ก็คือเอาไปใช้ในแบบว่าใน ใส่แบบว่า skin Minecraft ID แท้ได้เลยแล้วก็เล่นสามารถเล่น Hypixel ได้เลยทันทีนะ ก็แบบว่าถ้าแบบว่าถ้าไม่ใช่แบบว่า ID เถื่อน ID เถื่อนอย่างนี้ก็คือถ้าแบบไม่มีคนที่ไม่มี ID แท้นั่นเองก็ไม่สามารถเข้าเซิร์ฟที่แบบว่าที่ผมโปรโมท ไม่ได้โปรโมทดิที่ผมเล่นสัปดาห์ที่แล้วหรือ4สัปดาห์ที่ผ่านมานะก็เซิร์ฟนั้นนั่นเอง ก็เซิร์ฟนั้นนะ ก็แบบว่า อันนี้คือเว็บที่ผ่านไปแล้วนะก็ต่อไปคือเว็บ Nova เป็น Nova นั้นเป็น Nova Skin นี่ Nova Skin Nova Skin ก็แบบว่า ก็มีเฟี้ยวก็มีเท่อยู่บ้างนะแต่อันนี้เป็น skin ค่ะ What the นี่ไงอันนี้คือเป็น skin ที่แบบว่า ของยูทูบเบอร์หลายๆคนไม่ได้ของยูทูบเบอร์ดังผู้ผิดครับนะนี่ยูทูบเบอร์ดังแล้วก็คนนี้ด้วยนะครับยูทูบเบอร์ดังนะ ก็มี skin อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นี่จะมี skin แบบว่านี่คือ Nova อันนี้คือ Nova นะ นี่เป็น ถ้าสมมติว่าเป็น Nova skin อย่างนี้ก็คือสามารถ ดาวน์โหลดได้หรือ apply to Minecraft ได้ก็คือสมมติว่า ชอบ skin แบบเนี้ย สามารถ add to Minecraft ได้ก็คือบอกว่า สามารถนำเอาไปใช้ใน ID แท้ Minecraft ได้เลยแบบว่าไม่ต้องไปดาวน์โหลดแล้วก็ใส่ นั้นได้เลย เพราะคือ ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าล้างเครื่องหรืออะไรพวกนี้และสมมติว่า Minecraft นี้ ไม่อยู่ ก็คือ skin นี้ไม่อยู่นั่นเองก็ไปที่แบบว่าก็เหมือนอ่ะนี่ก็คือ MC name MC นะ นี่ name MC แล้วไปหาชื่อที่แบบว่า ใส่ skin ก็คือแบบว่าตัวเราอะใส่ skin ไปนั่นเองนะก็เป็นดาวน์โหลดจาก MC Skin ได้เลยก็เหมือน skin ผมอะไรก็คือผมอะกดคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยดาวน์โหลดออกมาได้ ประมาณนั้นนะครับ ก็ skin มีเพียบเลยนะ เนี่ยมีเพียบเลย มีเพียบไหมก็ถือว่าเพียบเลยแหละ มี skin อะไรบ้างนะ มีเพียบเลยทำไม เป็นนี้ฮะ นี่อันนี้ก็แปลกไปอันนี้ก็แปลกไปหน่อยนะอันนี้ผมว่าแปลกไป แม่ครับนะครับ skin นักเรียนนี่คือเป็น skin ของนักเรียนนั่นเอง เนี่ยมีแบบว่าเท่ๆเฟี้ยวๆแบบว่า นี่มี skin ของผู้หญิงด้วย มีหมดอ่ะ มีชุดคล้ายๆอันนี้เหมือนชุดคล้ายๆกิโมโนนะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ ก็บอกว่ามันคล้ายๆกิโมโนจริงๆอ่ะ ผมว่านะ นี่เป็นแบบว่าชุดที่แบบว่า มันคล้ายๆนักเรียนหรืออะไรสักอย่างนะ ก็เว็บนี้ก็ Nova Skin ก็มี เยอะเยอะพอๆกับ Name MC เลย นี่ พอๆกันเลย แค่เราว่าจะเอาไปใช้แบบ เอาแบบว่า ดูวิธีการโหลดหรืออะไรพวกนี้ได้หรือเปล่า นี่นะ สมมติว่า skin นี้ชอบ สมมติว่าชอบ skin นี้สามารถดาวน์โหลดได้เลยเนี่ยกดไปเลยนะประมาณนี้ประมาณนี้ ก็วันนี้ผมน่าจะว่าไม่มีอะไรเท่านี้แล้วนะ ก็ มาแจก skin ก็ เนี่ย skin เนี่ยมีเพียบเลย เดี๋ยวผมจะ สองเว็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวสองเว็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะใต้ล่างคอมเมนต์หรือที่แบบว่านั่นแหละใต้ล่างคอมเมนต์นั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะแบบว่าทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าอยากเข้ามาหรือ อยากไปโหลด skin Minecraft จากคนอื่นได้หรือ แต่ว่าถ้า ไม่มีสมมติว่าเล่นเซิร์ฟเสกสิน หรือเล่นเซิร์ฟ อื่นๆอ่ะ แล้วถ้ามี skin นะถ้ามีเซต skin สามารถเอา skin ไหน ใส่ได้ แต่ผมแนะนำนะ Nova Skin ผมว่าไม่แนะนำเอาชื่อแบบว่าแบบนี้ไปใส่ ไม่แนะนำ ผมว่าถ้าแนะนำก็คือให้ ไปหา name MC เนี่ยอย่างเช่นชื่อเนี่ยเอาชื่อเนี่ยเราเอาไปใส่ได้เลย แล้วจะแบบว่า เห็น skin เนี่ยแบบว่าเฟี้ยวอะประมาณนั้นนั่นเองนะ ก็ไม่มีอะไรเท่านี้นะ ก็สำหรับวันนี้ครับ มันแจก skin แบบว่าเพลินเลยทีนี้เพลินเพลินเลยนะ ก็ ใกล้จะใกล้ปีใหม่แล้วนะ ก็ ปีใหม่ขอที่แบบว่าเอาง่ายๆคือแบบว่า ไอ้ที่แบบว่ายังไงดีอะปีใหม่แล้วใช่ไหมก็ใกล้ปีใหม่แล้วล่ะ ก็คือแบบว่า ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าเป็นปีสุดท้ายหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีปล่อยในปีนี้ให้สิ้นสุด ก็คือแบบว่าสิ้นสุดในปีนี้นะ ก็มาเริ่มต้นในปีใหม่นั่นเองนะ ปีใหม่ก็ขอให้แบบว่า มีเรื่องดีๆอะไร เรื่องดีๆเข้ามานะ ก็ประมาณนั้นนั่นเองนะ ที่ผมอวยพรนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ มัน มันเป็นแบบว่าที่ผม real time มากเลยที่ผมมาแจก skin นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม นั่นแหละอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปยังให้คนอื่นได้เห็นหรือ ทุกคนได้เห็นด้วยนะ ก็ว่า ผมไม่เคยทำแบบว่าแจก skin นี้แบบนี้มาก่อน ผมก็เลยแบบว่า มีแบบเลิ่กลั่กนิดนึงก็ขออภัย มันไม่ได้ว่าเลิ่กลั่กหรอกแต่แบบว่าพูดซ้ำวนไปวนมานะ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ นะ ก็ บ๊ายบายแล้วนะครับ บ๊ายบาย see you again next time goodbye นะครับ